อ่ะสักหน่อยละ แล้ว แล้ว กูโคตรชอบเลย ก็ช่วงประมาณสามทุ่มอะนะ น้องๆ ไมค์เสียงเข้าทางไหนวะ ทางไมค์หรือทางโทรศัพท์เนี่ย แม่งแสบหน้าชิบหายเลยสัส โอ้ชีวิต ตีมเล่นไปสักหนึ่งชั่วโมงเอ้ยสามสิบนาที Don't worry เจอคาลีแวมจะสั่งสอนแกเอง ดาเมจเบาอะ เบา ก่อนจบสตรีมนี้น่าจะได้หน้ากากสักสองอัน โอ้ย พระอาทิตย์แม่งมาไวยังวะ โลกจุโลก เปอร์เซ็นต์ คลีนนะ ไดเวอร์นะครับ เป็นบัฟขี่คา ความสามารถก็แทนกันได้อยู่เนี่ย เห็นเสาอากาศไหม เออ เนี่ยก็เป็นการออกแบบที่สวยโก้มาก สำหรับดีๆจะติดตัวเลย วัดความแรงหน่อย ไปแน่แล้วไม่รู้ โอ้ย มันเป็นแสงละอองวิบวิบวับวับ แบ็ค เนี่ยเออ กลับไปที่เดิมไม่ได้ด้วยโคตรอนาถ คาเดส เดดโด หน้าทิม ดูนะ ความสามารถของสิ่งมีชีวิตเดอะคานะ เออ นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เล่นไว้ก่อน
逃げられると思っているのか。逃げられると思っているのか。
ไม่มีท่าสี่ 僕だ。それは ก็นะ หลังจากรีวิวคาเสร็จก็จะทำคลิปรีวิวคาและวิธีทำอีกรอบหนึ่ง นะ ก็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  thank you very much for donate is car for me แทมิน นะเพื่อนเพื่อนเกาหลีนะเออ รู้ป่ะ อาริกาโตโกไซมัส เมื่อหลังต้องฝึกพูดภาษาเกาหลีแล้วเนี่ย เสียงบั๊ก โอ้โหเจ๋งทุกอย่างว่ะชีวิต เอ เอ ไน
逃げられると思っているのか。
เข้าใจที่พูดหรือเปล่า ซูเปอร์สแลช
逃げられると思っているのか。
อยากได้มากกว่านี้น่ะ เอาเฮ้ยบินละ
逃げられると思っているのか。
เหลืออีกสองนาทีนะบรอ แตกแตกแตก หน้าแห้งเลยข้อดี ของการใช้มะนาวทาหน้านะ แต่ข้อเสียคือนั่นแหละ เหมือนนรกอะเออ เบอร์เกอร์นะ ในที่สุด อุ้ยเหี้ยสัตว์ตอนกลางคืนก็ ไม่ต้องหาแดกแล้วนะคาเนี่ย BruhConten ส่วนน้องๆก็นอนกันหมดละเออ มา stream map ใหม่หน่อย map นารูโตะ อ่าสวย มาแล้ว คุยกันไหมประสบการณ์ผ่านอะไรแชท คำว่าสวยมันก็ก็มาว่ะ ต้องเข้าไปคุยในดิสแล้ว สตรีมก็นอนอะ ใช่ปะ ก็นอน เย็ดแก้มีจอดับด้วย นิดนึงนะ ว่าไงท่ารัน เออ อะไรอะไรอะไร แหม มันก็สุดยอดเลย เออ นั่นแหละ จบละ แม่งเสียทุกอย่างเลยนะโอ้วันนี้ ไมค์กูเป็นไรวะเนี่ย สุดยอดว่ะ มา เหี้ย พกพกไว้ในกระเป๋าอะ เรียบร้อยเลย กระเป๋าชุ เมาส์ให้ โอ้โห ไมเก้ กูทอดเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ถึงก็ออกเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยโจดับไอ้สัส จอดับไปเหี้ยโอ้โห เกินจอดับ ก็นั่นแหละนะน้องๆหนูๆ ไอ้เหี้ยกูอะไรมึงดับอะไรเยอะวะ เฮ้ยมึงเหงาเหรอมึงดับเนี่ย สุดยอดเหี้ยโทรศัพท์ เดี๋ยวกูปิดตีมพร้อมดับเครื่องเลย ล่าสุด ไปแล้วนะ ต้องรีเครื่อง เฮ้ยมาว่ะผมเป่าดีท่านถึงกับมาเลยว่ะ แต่ผมว่าลุงตู่ชูนิ้วกลางอะเท่ไม่เท่อะ แท็กเครดิตไว้ให้ตัวเองด้วย ฮัลโหลทำไมเสียงเบาอะ ไม่ได้ยินเลย โอ้รีเครื่องต้องรีเครื่องฮะ อ่ะรีเครื่อง คุยเรื่องใหม่ดีกว่า กูรีทั้งทั้งเนี้ยแม่งมันไส้อะ